คนละครึ่งเฟส3ต้องเริ่มใช้ไหม จะโดนตัดสิทธิ์เมื่อไหร่ เหมือนกับเฟส1เฟส2หรือเปล่า มาดูกันครับ คนละครึ่งเฟส3นะ คือไม่ต้องรีบใช้ภายใน 14 วันนี้นะ หรือว่าไม่ต้องรีบใช้ภายในวันที่ 14 กรกฎาคมนะครับ มันไม่เหมือนกับเฟส1เฟส2นะที่ต้องเริ่มใช้ภายใน 14 วันนะฮะ แต่ละคนละครึ่งเฟส3เนี่ยเริ่มใช้เมื่อไหร่ล่ะ นะฮะเริ่มใช้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ไม่ได้หมดเดือนกรกฎาคมสิงหาไปแล้วก็ใช้ได้นะครับ ไม่โดนตัดสิทธิ์แน่นอนนะฮะหรือสรุปง่ายๆก็คือว่าลงทะเบียนแล้วได้รับ SMS แล้วดำเนินการในแอปเป๋าตังแล้ว ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์เลยนะครับ ในเดือนแรก 2 เดือนแรกเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับนะไม่เหมือนกับเฟสอื่นๆนะฮะ ที่ต้องใช้เริ่มใช้สิทธิ์ให้เร็วที่สุดนะครับผม อีกอย่างหนึ่งคือไม่ต้องกลัวโดนตัดสิทธิ์เลยครับผมนะสามารถใช้ เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ระหว่างที่เรารอนะครับ ให้เราเนี่ยเข้าไปที่แอปเป๋าตังนะครับ แล้วก็ไปกดที่เมนูคนละครึ่งให้เรียบร้อยนะ ดูว่า สถานะหรือเมนูนั้นอ่ะขึ้นข้อความว่าเรา สามารถใช้ได้ในวัน เราสามารถใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 หรือเปล่านะ ถ้าใครยังไม่ขึ้นนะฮะ ให้ดูคลิปวิดีโอก่อนหน้านะครับ เดี๋ยวมันจะส่งลิงก์หรือแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะ ไปดูกันได้นะว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ แต่หลักๆ คือทำตามแอปเป๋าตังบอกหมดเลยนะ แอปเป๋าตังให้ทำอะไรเราก็ทำตามนั้นนะครับนะ ไม่ต้องไปหาข้อมูลจากที่อื่นก็ได้นะครับ ดูตามแอปเป๋าตังได้หมดเลยเนาะ โอเค หากใครสงสัยหรือมีคำถามนะครับ สามารถถามมาริได้นะ ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับผมวันนี้มาริขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดระฆังดังตุ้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 งไปเลยนะครับผม โอเค